สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทีเด็ดคริปโตทุกท่านนะครับ ก็มาพบครูจานะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ เวลาในการทำไลฟ์ตอนนี้ก็คือ 17:52 น.นะครับ 5 โมงกว่าๆนะครับ จะ 6 โมงแล้ว จริงๆต้องมาให้ข้อมูล BNB นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่วันนี้ มาให้ชดเชยเมื่อวานติดภารกิจนะครับ ทุกวันศุกร์จะได้วิเคราะห์เหรียญ Binance นะครับเราเริ่มกันเลยกันนะครับ ก็ต่อจากให้เจอกระแสถาโถมนะครับ Binance นะครับ จาก SEC นะฮะสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมีการฟ้องร้องกันนะครับ ก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นได้นะครับลุ้นนะครับ ใครเป็นแฟนคลับ BNB ก็ลุ้นอย่าย่อเกิน 171.70 USDT นะครับ ส่วนสำหรับสายเทรดสั้นนะครับ รอบนี้ก็ขึ้นนะฮะขึ้นเล็กๆนะฮะสามารถเข้าไปรอซื้อที่ 236.60 อีก 2 ไม้นะครับ 234.30 แล้วก็ 229.90 นะครับ แต่ถ้า หลุดทะลุ 223 USDT เนี่ยตัดขาดทุนได้เลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งขายกันนะครับ ใครมีของหรือว่าเพิ่งได้ของนะครับ ไปตั้งขายที่ 237 238.50 241.50 แล้วก็ 214.50 USDT นะครับ ส่วนสาย VI ถือยาวชิวๆสบายๆ ก็ไปรอขายกันที่ 355 นะครับทำเป็นบาทนะครับ ก็ณเวลานี้คูณด้วย 34.60 นะครับ ก็เหมือนกับทุกคลิปนะครับครูจาไม่ได้มาชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะฮะ ก็มาแบ่งปันตามข้อมูลที่เข้าใจนะครับ ก็อยากให้ชิลๆสบายๆ ไม่ต้องเครียดกันนะครับ ถ้าใครจะลงทุนก็ DYOR นะครับ วิจารณญาณด้วยตนเอง เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์นะครับ อยากให้ปรับปรุงติตรงไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และไงพบกันใหม่นะครับสำหรับ BNB ทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ